สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ นี่เก็บ เมล็ดพันธุ์แมงลักไปโรยๆหวานๆไว้ นี่รูดเลย เอาที่มันแก่ๆนะ รูด แล้วก็ไปหวานๆเลยโรยซะ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง ถ้าเข้าใจธรรมชาติเราก็จะปลูกได้ไม่ยากหรอก ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป เมล็ดพันธุ์แข็งแรง ความชื้นเหมาะสม เดี๋ยวเราก็จะได้ จริงๆถ้าไม่อยากให้เขาแก่นะ เราก็จะตัดดอก แต่เราชอบที่จะปล่อยให้เขาแก่ เพื่อที่จะเพาะจากเมล็ด ยอดปักชำได้ขยายได้ไม่รู้จบเช่นกัน เหมือนโหระพา กะเพรา ยี่รา เด็ดยอดปักชำติดง่ายง่าย ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว อึ๊บ นี่ เอาแค่นี้พอ นี่เอามาปลูกหม่องนี้ ข้างห้องแม่เลยนี่ ข้างห้องแม่ ตรงนี้เคยปลูกกะเพรา งอกเต็มเลยตัดไปให้น้อง พรที่ทำอาหาร ขายในหมู่บ้านเรา เนี่ย เราก็เตรียมดินนี่เป็นพวกจำไว้ว่าดินเก่าเนี่ยเราก็คอยเติมพวกธาตุอาหารให้เขา นี่นะ น้ำหมักเศษอาหาร แล้วก็ รดราดไป พริกต้นนี้ก็อยู่ทนดีนะ เนี่ย ตัดแต่งหลายรอบแล้วก็ยังติดดอกเลย ตรงนี้ก็หว่านพริกเอาไว้นะ นี่ โรย เท่านี้เอง นี่แหละ วิธีการปลูกของเรา เรารดน้ำไปแล้วดินแฉะแล้ว นี่ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น ต้องคอยดูแลดีๆนะจ๊ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว ปลูกกะเพราเอ้ย แมงลัก หอมหอม ชอบกินมากเลย ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละ ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสั่นเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ หมอนัดก็ไปพบหมอตามนัดนะ อย่าขี้เกียจ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ แค่นี้นะ